And J.I. <laughs> 'Cause I'm all about him, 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 him. And he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody.
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน
เกณฑ์ให้ทั้งที่น้องไม่เอาเงินทองและถวายหัวใจทั้งดวงให้พี่ น้องก็บอกว่าไม่ให้แล้วเพราะคนอย่างพี่ไม่มีอะไรดีขนาดเมื่อวานที่เราจอแจน้องยังคงบอก
ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นะ
มองเอ๊ยยังไงก็เป็นเธอ เพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอ ก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอยิ่งอื่นก็ไม่มองหรือว่าสบตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าศรัทธาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผัก
โอ้แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพร่ำเพ้อยัง
โอ้ยรำคาญเด้ บัก
ไม่ชอบเพราะไม่ชอบนะช้า
เนี่ยผมมากรุงเทพนะ แล้วผมไปซื้อข้าวร้านหนึ่งเว้ย แล้วเขาก็พูดมาว่าทำไมพูดเนอร์จัง แล้วผมก็แบบไม่พูดเยอะนะ เราก็พูดกลับไปว่า อยากมีแฟนคนเนอร์ปะล่ะ ได้สอนพูด
เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อน ถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้งขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กันขยับ
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือเธอมีวิชาคาถาสะกดใจ ห้ามมองใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียว